ฮะ ยังไม่ถึงเวลาครับ ยังไม่ถึงเวลาถวายกฐินนะครับ ก็รอไปก่อนเพิ่ง ตักบาตรนะครับตักบาตรเสร็จแล้วนะครับ ตักบาตรเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ก็ รวมทีมนะครับ รวมทีม คณะพระป่านะครับที่มาจากบุรีรัมย์ ที่มาจากบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อได้
นะครับนี่ก็เป็นอาหารนะครับ อาหารที่จะนำถวายพระ ยามเช้านะครับ เป็นอาหารที่นำจะถวายพระยามเช้า ก็ คือทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้นำ แต่คนก็ ไม่ได้ มากมายแต่มาก็มาด้วยใจนะครับแต่มาก็มาด้วยใจนะครับ มาด้วยใจ มีสองที่ครับมา สกลนครด้วยนะครับสกลนครด้วย แล้วก็บุรีรัมย์ด้วย กาฬสินธุ์ด้วย มุกดาหารเขามาร่วมกันเป็นสาย ใครสายมันนะครับที่นัดแล้วก็มารวมกันนะครับ ไม่ใช่มาทางเดียวที่เดียวเนาะ ก็มีสกลนครมุกดาหารบุรีรัมย์ ที่มาก็ ส่วน บุรีรัมย์ก็ มารถตู้หนึ่งคันนะครับ มารถตู้หนึ่งคัน คือเขาก็อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปเที่ยวอยากจะมาเที่ยวนะครับ อยากจะมาเห็นป่าดงภูเขานะครับ ป่าดงภูเขา เขาก็มานะครับ แต่ก็มาอัด ถ่ายคลิปนะครับให้ดูนะครับ ดูเสาศาลาสิครับ ชาวบ้านนะครับชาวบ้าน เอาเสาศาลา32ต้นนะครับ32ต้น ลงมาจากบนเขานะ ไม้ที่มันตายแล้วนะครับ ไม้ที่มันตายแล้วเอามาใช้ประโยชน์นะครับเอามาใช้ประโยชน์ ก็ด้วย ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะครับ ตั้งแต่สร้างแรกๆนะครับตั้งแต่สร้างแรกๆทีนี้ก็ ต่อมานะครับ เสาใหญ่มากนะครับ เสาศาลาเสาใหญ่มากนะครับ ถ้าปกติไม่มีพลังศรัทธา จะเอาลงมาไม่ได้นะครับ เพราะใน เชิงเขามีแต่หินเท่านั้นนะครับ มีแต่หิน เต็มไปด้วยป่าด้วยอะไรเราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกัน โอ้ถ่ายรูป กับกองกฐินนะครับถ่ายรูปกับกองกฐินนะครับ นี่ตาเขาถ่ายบริเวณรอบๆนะครับรอบๆศาลา รอบๆศาลานะครับให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกนะครับ ผู้ใหญ่บ้านที่ต้อนรับ พี่น้องที่มาทอดผ้าป่าที่มาทอดกฐินนะครับโทษทีครับที่มาทอดกฐินนะครับ เป็นพี่น้องนะครับที่มาทอดกฐิน ถึงจะมาไม่มากก็เขา ก็มาด้วยใจนะครับญาติพี่น้องก็มาด้วยใจอยากเห็นนะครับ อยากเห็นอยาก รู้ว่าบ้านกกอกอยู่ตรงไหน สำนักสงฆ์ภูหลวงอยู่ตรงไหน สำนัก สงฆ์ถ้ำพระเอกอยู่ตรงไหนนะครับ บ้านเมืองเป็นยังไง ก็ทยอยมานะครับทยอยมา
ความสุขคือการปฏิบัติโยคะ ถึงจะมีอะไร ที่ร่อนไปได้อย่างอิสระไปบนท้องฟ้า ความสุขคือการปฏิบัติโยคะ โดยปราศจากอุปสรรคขัดขวาง
ก็สายน้ำก็มาจากโน้นครับ
ที่เฝ้าดูประ
ก็มีถังน้ำด้วยครับ
สงบ
พระท่านก็เป็นคนขยันนะครับ
ปฏิบัติ
พระท่านเป็นคนขยันจริงๆนะครับปลูกดอกไม้นะครับปลูกดอกไม้ปลูกกล้วยปลูก
ดุจดังสาย
โอ้โหต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่าน พระท่านปลูกตลอดนะครับ
กลางโลก ความสุข
ปลูกนะครับ
คือการปฏิบัติโยคะได้อย่างมั่นคงก้าวหน้า โดยปราศจากสิ่งรบกวน ดุจดังแม่น้ำใหญ่ที่ไหลไปอย่างอิสระ ความสุข
ยังเวลาอีกยาวนานนะครับ
ต่อประสบการณ์
ประมาณ ฉันภัตตาหารเช้า
นิ่งอยู่ใน
ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็
และไม่ได้วิบัติ
ถวายกฐินนะครับถวายกฐิน
คือโยคะแห่งการ
ก็ประมาณ 3-4 โมงแล้วแหละเนาะ4 โมงเช้า ก็คงจะเสร็จนะครับ
ที่จะไม่อยากขยับ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
คือโยคะแห่งการไม่หันกลับมาอีก ดุจดัง
แยกย้ายกันกลับบ้าน
ของอื่นย่อมถูกดูดไปหมด ความสุขคือการได้ปฏิบัติโยคะ
ชาวบ้านกำลังทยอยมานะครับ กำลังทยอยมาชาวบ้านกำลังทยอยมานะครับ
ที่ไม่สามารถร่วมกันที่อยู่ได้ ความสุขคือการปฏิบัติโยคะแห่งการให้ทาน นี่คือบท
ก็รอครับก็
ของ
ตักบาตรเสร็จ ก่อนนะครับนี่ตักบาตรยังไม่เสร็จนะครับ
เรื่องปัญหาของ เมื่อได้ฟังบทเพลงนี้
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ต่างมีความ
สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เพื่อเป็นการทดสอบ